บ่อดักไขมันอันที่หนึ่ง อันที่สอง และสาม ใส่น้ำยาไปสองร้อยมิลลิลิตร
ถ้าเอาครึ่งหนึ่งก็สองที
ใส่น้ำยาไปถ้วยตวงสองครั้ง
พอแล้วมั้ง ไม่ต้อง
เอาอันนี้นะคะเราเอาอันเนี้ย อันนี้ออกให้หมดแล้วเดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้น เรายังไม่เอาอันนี้ผสม เพราะอันนี้มันจะมันกว่า
ขนาดก็ล้างแล้วนะเนี่ยทีนี้เขาก็ล้างแค่น้ำเปล่าแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่
ตกลงล้างอัศกันหรือล้างอะไรเนี่ย
ก็เคยมีน้ำตก
เออ
ล้างเอาคราบขนมเค้กหรือขนมปังอะค่ะออกจากถ้วย
เดี๋ยวเรา ล้างล้าง ล้างเอาล้างน้ำสะอาด
ให้ล้างออกง่าย
ใช่ค่ะ
เพื่อให้ไขมันมันหลุดออก
ใช่ นี่ถ้าเป็นของใหม่เนี่ยมันก็จะล้างออกง่ายถ้าเป็นอันเก่าก็
เนี่ยแป๊บเดียวนะ
ออกยาก
เออ
ถ้าของใหม่ก็จะออกง่าย
ล้างแก้วล้างอะไรก็ล้างหมดนะแต่จริงเลย ค่ากาแฟ
เราล้างน้ำสะอาดจริงๆให้หมด
อ่านหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
ประตูประตูปิด
ของ เป็นภาพนะ ช่วงนี้แหละที่ล้างของนี่แหละสวย ทำไมถึงหัวเราะอย่างนั้น
ง่าย
หัวเราะอย่างเดียว
ง่ายไหม ง่ายง่ายง่าย
ง่ายกว่าใช่ไหม
เออ อ๋อรู้ละเวลาตัวเองล้างตัวเองจะทำแบบนี้ออกก่อนใช่ปะ แล้วก็ ด้านหลังอ่ะ ก็ถูแค่นี้อ๋อเออโอเคได้นี่เทคนิคของเขาได้
อ่า
ก็หนูล้างเหมือนล้างจานที่บ้านเลย
อันนี้ประเภทต้องเทคนิคใครเทคนิคมันก็อาศัยความเร็วอะด้วยไงคะ
ใช่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาก็เร็วเขาก็ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหม
พูดดังดิล้างง่ายครับ
ล้างง่ายครับ
ดังๆอันนี้หน่อยดิเจ๊
ล้างง่ายครับ
ล้างง่ายกว่าเดิม
ความเบาต่างกัน
ถ้าอยากให้มีฟองเดี๋ยวพี่โจเอา
อันนี้จะเหลือใช้ไปนานปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดคราบ
ไปไม่มีอารมณ์
เอนไซม์เดี๋ยวจะเราจะให้น้องใช้น้ำยาเอนไซม์ดูน้องช่วยล้างน้ำยาเอนไซม์ด้วย ถูเลยนะครับถูเลย ถูเป็นรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งผืนนั้นน่ะดูจะดูความเงาของอลูมิเนียม
เอ้ย ก็พยายามคิดว่าทำยังไงไอ้ตรงเนี้ยเราใช้เวลาเยอะเกินไปไงเราเสียคนหนึ่งคนสำหรับงานตรงนี้ไง
เดี๋ยวนะ เอ่ อน้องน้องช่วยถูครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเหลือฝั่งนี้ไว้ถู ถูแค่นี้โอเคไหม ครับผ่านไปนะครับ
แต่ไม่ยอม
ดูความแตกต่างของน้ำยาสองชนิด
ไม่ ก็เสร็จ
ความสะอาดเหมือนกันแต่ความ
อันนี้ช้า ไม่เพราะว่า
กระจัดคราบของไขมันที่อยู่ในส่วนลึกของอนู
เป็นได้
ผิวขนของอลูมิเนียม
เพราะว่าเป็นน่าจะไม่ถนัด แต่น้ำยาอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับไอ้นี่ด้วยว่า
ออกแรงหน่อยนะครับ
มันก็ได้
ออกแรงนี้นึง
ที่บอกว่า
ให้
บางมาก
ผิวของมันออกมาเป็นสีดำเลย
แต่มันก็ไม่หมายว่าคนทั่วไป มีพอ
เอ่อที่นี่
ถึงจะถนัด
มองแล้วรู้สึกแค่ล้างแต่คราบของอาหารหรือเค้กออกอย่างเดียวไม่ไม่เน้นของความ
เอ่ออย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าน้องเขาน่าจะซื้ออุปกรณ์เนื่องจากว่ามันเป็นเค้ก เอ่อเขาเรียกสำเร็จรูปมาแล้ว
สะอาดหรือ
สมมติเราล้างมาอย่างเงี้ยจริงๆความมันน้ำมันมันจะไม่ไม่เหมือนอุปกรณ์การล้างอุปกรณ์ข้างใน
กำจัดไขมันของภาชนะ โอเค น้ำล้าง
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติมันล้างออกง่ายๆเนี่ยน้องเขาเอามาใส่อย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเครื่องไปแล้วที่ล้างขนมปังอ่ะ ล้างเบเกอรี่อ่ะ เรา ใช่คือเรื่องของเรื่อง ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยที่บริษัทเรากัน
ได้เห็นอย่างได้ชัดแล้ว
หลอด
คนล้างยอมรับสภาพ
เหยื่อใหม่เพิ่ม
ของน้ำยา นี่คือหน้าของคนล้างครับ
ตอนน้ำยามาเดี๋ยวที่มา
สูบบุหรี่
ที่มาน้ำยา
ผิด